เล่นง่ายๆ ตอบชื่อนักร้องให้ถูก รับไปเลยสูงสุด 1,000 บาท เริ่ม
ไผ่วงศธร
ไม่มีไป
ใครดีวะชิบหายแล้ว
ไม่มีไป
โยบอยทีเจ
ไม่มีไป
มีอยู่
ไม่รู้จักด้วยไป
ตั๊กแตนชลดา
เฮ้ย แอบดูปะเนี่ย
เปล่าครับ
ไม่มี
พี่ตูนบอดี้สแลม
ไม่มีไป นี่ไม่มีใครถูกเลย
แอดคาราบาว
ไม่มีไป
นี่เลยตะบอลตะเกา
เฮ้ย
มี
สบโปรดักชั่นมาก่อน ไม่มี
เจมส์เรืองศักดิ์
เฮ้ย
มี
คนแรกพี่ปองพี่ปอง
ครับ
ต่อมา
ลำไยไหทองคำ
ไม่มีไป
พี่ตูนบอดี้สแลม
ตอบไปแล้วด้วยไม่มีไป
พี่ไมค์พี่ลมพร
เฮ้ยแอบดูปะเนี่ยสองรอบแล้ว ไม่มีเหมือนกันไป
คิดไม่ออกแล้วอ่ะ
กล้องไม่ได้
ไม่มีไปโอ้โหมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ดาววันดอน
ไม่มีไป
แจ็คแจ็คของแท้ของแท้
อ๋อ แจ็คแป๊บโฮ
แจ็คปะโพ
ไม่มีไป
มนแคนแก่นคูณครับ
เฮ้ยไอ้เบสแอบดูปะเนี่ย
มี
มี
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปเบส150แล้วครับ
เมื่อกี้ฉันจะตอบอะไรฉันลืมแล้วเนี่ยฉันจะตอบใครวะโจอี้หัวสิทธิ์
ไม่มีไป
ก้องห้วยไร่
มีคนตอบไปแล้วด้วยไม่มีไป
นนทนนท์
ไม่มีไป
พี่โตซื้อฟู
ไม่มีไป
นิวจิ๋ว
ไม่มีไป
พี่แหลมตุยที่ไฟ
ไม่มีไป
ปีชาปัดไทย
ไม่มีไป นี่จัด ง่ายมากเลยนะเนี่ย
เป็นเท่าไหร่
คิดไม่ออกว่ะ
เท่าไหร่
ข้ามไหม
ข้ามข้าม
ข้ามเลย
คิดไม่ออก วีไวโอเลต
เนี่ยอย่างเงี้ยทำไมไม่ตอบ ไม่มีไป
พี่แบงค์วงแคส
ไม่มีเหมือนกันไป
โอมค็อกเทล
ไม่มีไป
เย้ยแอดคาราบาว
ตอบแล้วด้วยไม่มีไปแล้วเองก็เป็นคนตอบนั่นแหละ
เอาเหรอเดอะทอย
เฮ้ยเนี่ยทำไมไม่ตอบมี
ได้แล้วแบงค์นี้แบงค์นี้
โอเค100 บาท
เย
เดี๋ยวท้อยง่ายจะตาย
พี่ป้อมอัศนี
เฮ้ยแอบดูปะเนี่ยไอเบสได้อีกแล้วเหรอไม่มีไป
เบิร์ดธงชัย
ไม่มีไปยังไม่ได้ทุกคนเลยเหรอเนี่ย
ไทม์ไทย
ไม่มี
จ๊ะนงผณี
ไม่มี
ไมโคร
อันนั้นวงไม่มี
ไม่ทันไปก่อน
เร็ว
โบกี้ไลออน
อย่างเงี้ยทำไมไม่ตอบ
มี
ไม่มีไป
พี่เท่อุเทน
ไม่มีไปแต่เก่าๆแบบนี้ก็มีนะเว้ย
เบิ้ลปทุมราช
ไม่มีไป
ไม่ออกแล้วอ่ะ
มันไม่ยากนะเว้ย
ไอ้หาไม่ทันอ่ะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกไป
ปามี่
ไม่มีไป
พี่ปูพงศิษฐ์
เฮ้ย
มี
เฮ้ย
คิดไม่ออก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
100 บาทครับ
ทำไมมีแต่คนเก่า
บี้เดอะสตาร์
ไม่มีไป
พี่หนุ่มกะลา
ไม่มีไป
เมธีรามนูน
ไม่มีไป
นนทนนท์
เฮ้ย
แอบดูปะเนี่ย
ไม่
ไม่มี
ลิซ่าไม่ใช่คนไทยนะ
ได้ น่าจะ
โอ๊ตปราโมท
น่าจะได้อยู่
ไม่มีไป
ลิซ่าดิ
ไม่มีไป
ข้าวคิดไม่ออก
ข้าม
คนไทยเหมือนกัน
ขอบคุณที่เทสให้
โจยี่บอย
ไม่มีไป
พี่แดกบิ๊กแอด
ไม่มีไป
พี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่
เฮ้ย
เบส
ไม่มีไป
อิงค์วรันธร
เฮ้ยแอบดูปะเนี่ย
มีเธอ
มี
เฮ้ย ทันด้วยมีว่ะ
สองใบ เก่งแล้วฉันก็ได้นะ
เดี๋ยวเกิด
เบนชลาทิศ
ไม่มีไป พาโดมากายภาพบำบัดมันไม่
แม่พุ่มพวง
ใครนะ
แม่พุ่มพวง
ไม่มี
ไป
โต้งอิสลิก
ไม่มี
ไป
โต้งทูพี
ไม่มี
มาเวแรปเปอร์มิลลิ
ไม่มี
แม่งเลย
พี่ก้องนูโว
เฮ้ย
มี
เบสแอบดูปะเนี่ยไม่มีไป
เก่าๆพุ่มพวงดวงจันทร์
ใครแอบดูอ่ะ
โอ้โหมัวแต่ไป search หาไม่ฟังเลยเขาตอบไปแล้วไม่มี
เป็กผลิตโชค
ไม่มี
สิงโตนำโชค
ไม่มีไป
เหี้ยมันยากเลยเนี่ย
ไอซ์รันยู
ไม่มีไป โอ้พุทธกูพอแล้วมั้งเนี่ยคุณดูแล้วไม่ต้องเสียตังค์แล้วเนี่ย
โอมยังโอม
ไม่มีไป
พิกกี้อลิสมัน
เฮ้ยไม่มีไป
พอแล้วล่ะ
บิวกิน
พอแล้ว
ใครนะ
บิวกิน
มี
เฮ้ย
เนี่ยง่ายๆศิลปินวัยรุ่นเนี่ยทำไมไม่ตอบ
ครับโอ๊ตปราโมท
ตอบไปแล้วด้วยไม่มี
เราเบอร์โมเสสเอา
คิดไม่ออก
พี่โจวงพอส
ไม่มี
ใครอีกเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้ทั้งวง
ตอนไหนพี่คิดไม่ออก
กินมีพีเหรอคะ
ล้วนเนี่ย
ไปละ
เอา
พี่น้อง
ปู่จานลองไหม
ไม่มีไป
โอ้
พี่รอนวรุณทีโฟ
ไม่มีไป ไอ้นี่ก็สอบโปรดักชั่น
พีพี
พี่วิกิตเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่มีไป พอมามีวัยรุ่นก็วัยรุ่นอย่างเดียวเลยเว้ย
นูนิว
ไม่มี
นี่ดูคือใครวะ
อุ้ยพี่น้องออนตาย
ใครวะ
พี่นิวแบบ
คิดไม่ออกผ่านพี่
ข้าม
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วผมก็ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปด้วยไปด้วย
จรันมโนเพชร
ไม่มีไป
พี่จ๋ายไททศมิตร
เฮ้ยไม่มีไป
เนทกาแฟ
ไม่มีไป
พี่ยังคิดไม่ออกเลย ลาบานูน
อันนั้นวงไม่มีไป
น่าจะยาก
พี่ปั๊บโปเตโต้
ไม่มีไป
เอาแล้วใครเนาะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ไม่มีไป
เป้เสลอ
ไม่มีไป
พี่แจ้ดนุพล
ไม่มีไป หมดยังเนี่ย
สารสิน
ยังไม่ยอมอีกเหรอยังไม่มีไป
พอแล้วมั้ง
ซาร่า
ซาร่าไหน
ซาร่า ซาร่าที่มันร้องเพลงอะไรนะ
แต่ก็ไม่มีสักซาร่าไม่มีไป
ไม่ออกอ่ะ
นักบอล
ยอม
คิดไม่ออก
คิดไม่มีคิดไม่ออกก็ไม่มีชื่อนี้ไม่มี ยอมยัง
ยัง
ยังก็วนมา
มีใครอีกเอ้า
เข้าเลยพี่
เสกโลโซ
มี
เออง่าย
ง่ายๆไม่ตอบ
20 บาท
เอาพิเศษโลโซ10 บาท
อันนี้เสก
บูโน่บูโน่
เสกโลโซหรือหวังโลโซ
คนอื่นแล้วอ่ะ
ติ๊กจิโร่
ไม่มีไป
พี่เต๋าสมชาย
ไม่มีไป bye bye
เฮ้ย
เอ่อ
เออไม่มีไป
ไดเอนโดฟิน
ไม่มีไป มา
ติ๊กชิโร่
นิกชิโร่ตอบไปแล้วไม่มีไป
เอาเลยพี่เอาเลยพี่ขอหาก่อน
พุ่มพวงดวงจันทร์
รอบที่3แล้วไม่มี
ลิฟสุพจน์
ไม่มีไปสองคอชั่นจริงพวกนี้
ใครวะ
ไอ้เหี้ยมีแค่นี้เหรอเนี่ย
A few moments later.
ตอบมา
ทาทายัง
เฮ้ย
ไม่มีไป
ใหม่เจริญปุระ
ไม่มีไป
เรื่องต่อมาสร้างวัฒนพาณิชย์
ไม่มีไป
อาอาย
ไม่มีไป
โบสุนิตา
ไม่มีไป
ได้เลยจ้า
แคทริยา
แคทริยาอิงลิชไม่มีไป
นี่ไงจะบอกอันเนี้ยมันแย่
เอาก็ตอบก็ได้นี่ตอบซ้ำได้ไม่ว่า
เล่นไปก่อน
มาหากล้องเฉยครับไม่มีครับ
ไทอันคิงดอม
ไม่มีไป
โอ้ บัวตอย
ไดโนฟิน
ไม่มีไป
ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะปริญญา
มาช่า
ไม่มีไป
กระแตอาสยาม
มีรับไปเลย โอ้ยเลยได้ไป300แล้วมั้งเนี่ย
ใช่
ต่ายอรไทย
ไปแล้ว
ไม่มี
ใครอีกเนี่ย
ไม่มีแล้วล่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ให้พี่โดตอบก่อนไหนดูดิ
คิตติน่า
ตั๊กสิพร
ตั๊กสิ
ตาสิริพรเหรอ
เออ
นี่ไงอันนี้ก็รู้จักอยู่มั้งเนี่ย500เนี่ย
อย่างเงี้ยเจมนะ
โอ้โหนึกไม่โอ้โห
ไหมไทยทำไมเราไม่มีใครตอบวะ
แม็กเจมานะคือใครอ่ะ
วันนี้คุณเล่นก็ป่า
เอ้นี่ไงวันหนึ่งจะได้เข้าป่า
อ๋อ
อย่างน้อยโจ้ก็ได้เสกโลโซหรอวะ